คลิปนี้จะเป็นบรรยากาศการเดินทางไกลของผมนะฮะซึ่งจะเดินทางจากอำเภอคีรีมาศสุโขทัยไปกรุงเทพระยะทาง สี่ร้อย กว่ากิโลนะฮะก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศมาให้ชมว่าระหว่างทางการเดินทางไกล สี่ร้อย กว่ากิโลเนี่ยช่วง ห้าโมงไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนเป็นยังไง เริ่มต้นการเดินทางก็ออกจากที่บ้านแม่นะฮะอำเภอคีรีมาศบรรยากาศตอนนี้ที่เริ่มเดินทางเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งนะฮะ ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งก็บรรยากาศจะเป็นถนนชนบทชุมชนนะฮะวิถีชุมชนเรียบง่ายถนนก็จะเป็นถนนดำเป็นหลักเลยตั้งแต่จุดนี้ไปถึงกรุงเทพเลยนะจะวิ่งแบบถนนดำเลย ก็จะเป็นถนนที่เราจะต้องวิ่ง เส้นทางออกจากที่บ้านไปถึงแต่ละจังหวัดแล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยเข้าไปที่กรุงเทพเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นถนนแบบชนบทถนนชุมชนก็จะเป็นทุ่งนานะ ตรงจุดนี้เราจะใช้ความเร็วยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็จะมาถึงตรงคีรีมาศแล้วแล้วก็จะเลี้ยวขวานะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุโขทัยเหมือนกันนะฮะจากจุดนี้ไปถึงกำแพงเพชรก็อีกประมาณห้าสิบเก้ากิโลนะฮะเป็นเส้นทางของจังหวัดของระหว่างทางที่จะเข้ากรุงเทพก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศให้ชมกันนะว่าผ่าน จังหวัดประมาณไหนบ้างแล้วบรรยากาศข้างทางเป็นยังไงเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่อยู่สุโขทัยน่าจะขี่รถเล็กเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยมันบรรยากาศเป็นยังไงมันขี่น่ากลัวไหมนะฮะอะไรแบบนี้ก็จะถ่ายทำออกมาได้ชมกัน ก็เพิ่งจะผ่านสี่แยกคีรีมาศของจังหวัดสุโขทัยออกมานะฮะก็เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้ากำแพงเพชรแล้วจากกำแพงเพชรก็จะไปนครสวรรค์จากนครสวรรค์ก็จะไปตรงชัยนาทสิงห์บุรีแล้วก็อยุธยาแล้วก็เข้ากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางให้ได้ชมก่อนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา หลังจากห้าโมงครึ่งไปแล้วเพราะว่าผมเริ่มออกมาก็ห้าโมงครึ่งแล้วบรรยากาศตอนเย็นนะก็จะขี่ยืนพื้นกันที่ประมาณสักอ่าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเส้นทางของทางผ่านจังหวัดกำแพงเพชรก็ทำดีแล้วนะเป็นถนนสี่เลนบางช่วงก็ลาดยางใหม่ด้วยวิ่งสบายแล้วก็วันที่ผมขี่ออกเดินทางมาเนี่ยเป็นวันที่ สิบแปด ก็หลังจากสงกรานต์มาแล้วนะฮะชดเชยวันที่สิบหกเขาก็เริ่มกลับกันเยอะถนนก็รถน่าจะเยอะแต่ว่าวันนี้ที่ผมขี่กลับเนี่ยเป็นช่วงเย็นห้าโมงครึ่งของวันที่สิบแปดเมษายน นะก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะโล่งอยู่แล้วล่ะนะอย่างที่เห็นเลย นะขี่สบายนะก็ เริ่มต้นเดินทางก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็ ความเร็วที่ใช้ในการขับขี่เดินทางก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะตามภาษาของผมนะฮะจะไม่ได้บิดปูดปาร์แบบหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าอะไรขนาดนั้นข้างทางบรรยากาศซ้ายขวาก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นสบายตาเลยทีเดียว <laughs> ผมก็รู้สึกชอบนะขี่ช่วงเย็นแบบนี้ไปถึงที่กรุงเทพก็ประมาณสักเที่ยงคืนคือกะเอาไว้แล้วล่ะก็เลยออกเดินทางเวลานี้อยากลองขี่กับบรรยากาศช่วงเย็นๆดูบ้างช่วงกลางคืนดูบ้างนะจากต่างจังหวัดมันจะได้ฟีลลิ่งแบบไหนแล้วก็รู้สึกเออไปถึงนู่นแล้วเที่ยงคืนบรรยากาศมัน ดีมากเลยนะ ก็ผ่านทุ่งนาผ่านอะไรแบบนี้นะถนนก็โล่งรถไม่ติดเราก็เลยอยากจะลองแชร์ประสบการณ์นะออกมาให้ได้ชมกันเผื่อว่าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่ไหนเนี่ยอยากรู้ว่าขี่ต่างจังหวัดเป็นยังไงนะมันก็จะต่างจากในเมืองใหญ่ของกรุงเทพอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มาถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะฮะระยะทางที่ผ่านมาคือห้าสิบเก้าประมาณห้าสิบเก้ากิโล ถนนก็ถือว่าโล่งมากระหว่างทางจากคีรีมาศมาถึงกำแพงเพชรเพราะว่ามันเป็นวัน อ่าวันที่สิบแปดมันเลยวันหยุดพิเศษมาแล้วนะเอานี้วันที่สิบแปดเมษายนแล้วก็ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถนนที่มาถึงก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะบรรยากาศก็สบายฝนเหมือนว่าจะตกแต่ก็ไม่ได้ตกนะฮะ ตอนนี้ก็จะมืดนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่มืดนี่ถ้าเข้าหน้าหนาวนี่น่าจะมืดแหละ ความรู้สึกที่ได้ขี่มากับระยะทางห้าสิบเก้ากิโลมาถึงกำแพงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ความรู้สึกก็ยังไม่เมื่อยตัวเท่าไหร่นะฮะก็ยังรับได้ จะเริ่มเมื่อยก็จากนครสวรรค์ไปแต่ว่าเป็นเรื่องปกติฮะขี่มอเตอร์ไซค์กับอาการเมื่อยเป็นเรื่องปกติต้องมีนะทางกายแต่คือความเมื่อยมันทำอะไรผมไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเราชินแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไปบ้านสุโขทัยจากสุโขทัยไปกรุงเทพเนี่ยบ่อยละหลายครั้งแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่าน อ่ากำแพงเมืองมาแล้วนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรก็เดี๋ยวจะติดตรงสี่แยกตรงศาลากลางนะฮะแล้วก็จะเลี้ยวเลี้ยวขวาก็จะข้ามแม่น้ำของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ไปสู่อำเภออื่นของกำแพงเพชรต่อแล้วก็จะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จะเข้ากรุงเทพนะฮะคือเดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องของการพักพักตรงจุดไหนบ้างนะฮะก็จะพักประมาณสักร้อยโลพัก สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตอนนี้ยังไม่ถึงพักนะเดี๋ยวเราจะผ่านกำแพงเพชรออกไป ที่อำเภออื่นต่อ กำลังจะข้ามสะพานแม่น้ำประจำจังหวัดของกำแพงเพชรนะฮะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นตอนนี้ก็ใกล้ๆหนึ่งทุ่มแหละบรรยากาศถือว่าสบายนะครับผมยังไม่เมื่อยถามว่าทำไมต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากสุโขทัยไปกรุงเทพทำไมไม่นั่งรถทัวร์ไปก็บรรยากาศ feeling มันไม่เหมือนกันนะฮะคือตอนที่ขามาเนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์มาคือเราแวะในในในสถานที่ท่องเที่ยวแวะถ่ายรูปอะไรได้ไงฮะก็คือขากลับเนี่ยถามว่าจริงๆที่ผ่านมาบางทีก็แวะนะแวะถ่ายรูปแวะเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอารถมาเองดีกว่าแล้วคือขี่มาความเร็วความช้าก็ไม่ได้ต่างจากรถทัวร์อยู่แล้วนะฮะพอๆกันแต่ว่าถ้าแวะหลายที่ก็ช้าหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าประเด็นคือมันแวะได้ไงถ้าเอามาเอารถมาเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ออกจากกำแพงเพื่อจะเริ่มเข้าอำเภออื่นของ จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เพื่อไปต่อจังหวัดนครสวรรค์ฮะ ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้ๆทุ่มแหละรถดูเออเขาเรียกว่าอะไรนะรถใหญ่ใช่ไหมรถสิบล้อรถหกล้อก็เริ่มจะเยอะเพราะว่าเขาจะวิ่งกลางคืนกันไงผมก็เลยลองถ่ายทำเป็นบรรยากาศการเดินทางนะจากสุโขทัยช่วงตอนเย็นไปสู่กรุงเทพเนี่ยบรรยากาศถนนหนทางข้างทางเป็นยังไงบ้าง ก็อยากแชร์ประสบการณ์ในการออกมาให้ได้ชมกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็บรรยากาศเห็นเป็นแบบนี้เผื่อว่าใครอยากเห็นว่าเฮ้ยข้างทางของการขี่มอเตอร์ไซค์เข้ากรุงเทพจากสุโขทัยมันไปยังไงว่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าการขี่ออกมาจากกรุงเทพเนี่ยผมไม่ได้อัปเดตคลิปนานและเคยขี่เคยถ่ายออกมาเหมือนกันนะจากกรุงเทพมาสุโขทัยคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากจุดนี้ผมจะ แวะพักที่ปั๊มน้ำมันสักสักที่หนึ่งแหละเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันจะใกล้ใกล้จะได้ประมาณร้อยโลแล้วฮะผมจับทริปหน้ารถไปด้วยไงว่าประมาณสักร้อยโลพักรอบหนึ่งรอบหนึ่งก็พักสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศแล้วก็จะยืนพื้นกันที่ประมาณสักร้อยสิบ ร้อยยี่สิบในเรทเนี้ยนะฮะ ใกล้จะได้ที่แวะพัก จุดแรกแล้วนะก็คือบรรยากาศมันจะเริ่มมืดเรื่อยๆนะเพราะว่าผมออกมาก็ห้าโมงครึ่งแหละตอนนี้ยังอยู่ที่กำแพงเพชรอยู่ยังไม่ได้แวะพักเดี๋ยวใกล้จะได้แวะพักจุดแรกนะฮะเขาบอกว่าเป็นอำเภออ่าปั๊ม พี ที ที คลองขลุงสี่ของ ของกำแพงเพชรตอนนี้เดี๋ยวข้างหน้านี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะผมก็จะแวะพักประมาณสักสิบห้านาทีนะฮะจุดแรกของการแวะ ตอนนี้ก็แวะพักจุดแรกนะฮะชื่อว่าปั๊ม พี ที ที คลองขลุงสี่ นะของจังหวัดกำแพงเพชร ก็เป็นจุดแรกที่แวะพักนะแล้วก็ในเรื่องของปั๊มนี้เราจะไม่ได้เติมน้ำมันนะเพราะว่าจะไปเติมที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เพิ่งจะขี่ทริปมาได้หนึ่งร้อยสามกิโลนะซ้ายมือล่างนะฮะ ตอนนี้ก็หกโมงใกล้ๆทุ่มแล้วหกโมงห้าสิบกว่าใกล้ๆทุ่มบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะจากตรงจุดนี้ไป นครสวรรค์อีกประมาณสักร้อยร้อยโลได้มั้งฮะไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูป้ายนะก็จะพักสักแป๊บหนึ่งสิบห้านาทีแล้วก็ออกเดินทางน้ำมันที่จะไปเติมก็จะไปเติมที่จังหวัดนครสวรรค์แทนไปเลยนะฮะ ไปกันต่อนะฮะก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ก็จะเป็นครึ่งทางของกรุงเทพนะฮะจากจุดนี้นะฮะไปที่นครสวรรค์อีกประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเพราะว่าเราวิ่งมาหนึ่งร้อยโลแล้วก็เส้นทางก็จะมีมืดบ้างสว่างบ้างตามไหลทางตามเขาเรียกว่าเสาไฟถนนแต่เอาจริงๆแล้วจากกำแพงเพชรไปถึงนครสวรรค์แล้วก็นครสวรรค์ไปกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวแล้วนะฮะในในปัจจุบันนี้เพราะว่าถนนกว้างขึ้นแล้วก็มีไฟถนนเยอะขึ้นมากเลยนะ นะมันก็จะเหลือเลนให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้พอสมควรแล้วยิ่งขี่รถในช่วงของ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เทศกาลด้วยเนี่ยถนนยิ่งโล่งนะ บางทีเราก็ขับขี่ได้สบายแหละ <laughs> อัตราที่เดินทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิมนะ บรรยากาศวิวระหว่างทางช่วงกลางคืนที่ขี่รถเข้ากรุงเทพก็จะเป็นประมาณแบบนี้ที่ที่เห็นอยู่ในคลิปนะฮะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ ทุ่ม สองทุ่มมั้งฮะ ทุ่มกว่าๆ สองทุ่มได้นะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนที่จะเข้าไปที่กรุงเทพนะ เดี๋ยวจะแวะปั๊มข้างหน้านะตอนนี้ก็มาถึงเขตนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็แวะที่ปั๊มน้ำมันเขตนครสวรรค์นะฮะ ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่ากิโล หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกือบ สองร้อย โลจากสุโขทัยมาจุดนี้นะฮะ จุดนี้ก็จะเติมน้ำมันไป แล้วก็ อ่าแวะพักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีกินกาแฟนะขนมปังอะไรไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะจากสุโขทัยนะ แล้วก็หลังจากที่เราเติมน้ำมันนะฮะ เราจะทำการ reset trip นะฮะจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นศูนย์ เริ่มต้นจากตรงนี้เข้ากรุงเทพนะฮะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักสามทุ่มมั้งใกล้ๆสามทุ่ม นะ ก็ออกเดินทางไปสู่กรุงเทพอีก สองร้อยยี่สิบ กิโลนะฮะ ก็ออกจากปั๊มมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ถ่ายเก็บไว้ดูสักนิดนึง <laughs> ช่วงบรรยากาศกลางคืนนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ากรุงเทพหรือว่ารถยนต์เข้ากรุงเทพเนี่ยก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางโค้งก่อนเข้าเขตนครสวรรค์ถ้าเป็นขาขาเข้านครสวรรค์ฝั่งขวามือฝั่งโน้นแต่ว่าเรากำลังวิ่งออกไง นะก็คือเป็นบรรยากาศถนนที่กำลังวิ่งออกจากเขตนครสวรรค์นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะขับขี่กันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยถนนก็ค่อนข้างที่จะโล่งเพราะว่าหมดช่วงเทศกาลแล้วไงบางจุดก็เป็นวิวที่มีไฟหน่อยจากนครสวรรค์เข้ากรุงเทพเนี่ยถนนก็เริ่มสว่างเกือบจะตลอดทางแล้วนะฮะก็คือไม่ใช่เป็นถนน สองสาม เลนแหละเป็นถนนแบบสี่เลนแปดเลนแล้วไงแล้วก็บรรยากาศกลางคืนที่ผมขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายนะอากาศไม่ร้อนด้วยลมตีแบบสบายรถก็ไม่ต้องทำงานหนักแต่ว่าถ้าขี่ช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยหน้าร้อนนะฮะ นี่ก็ถ่ายทำแชร์บรรยากาศมาได้ชมกันเดี๋ยวก็จะผ่านทั้งรถเล็กรถใหญ่ที่วิ่งสวนกันไปวิ่งนำวิ่งแซงกันบ้างนะฮะก็บรรยากาศประมาณแบบนี้นะก็ร่มรื่นเย็นสบาย <laughs> ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่หรือว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยออกกลางคืนเนี่ยผมว่าแบบเขาน่าจะชอบบรรยากาศแบบนี้มากนะผมรู้สึกว่ามันก็เริ่มเมื่อยแต่ก็รู้สึกชินไงเพราะว่าเราขับขี่จากกรุงเทพมาบ้านบ่อยมากนะจากมอเตอร์ไซค์นะฮะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะแวะพักเป็นจุดที่สามนะฮะเป็นปั๊มปตทที่เราจะผ่านเดี๋ยวแวะจุดนี้ประมาณสักสิบห้านาทีนะกินน้ำกินกาแฟเหมือนเดิมนะ ก็จุดนี้เราขับจากนครสวรรค์มาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลและหนึ่งร้อยสามโลนะฮะซ้ายมือล่างหนึ่งร้อยสามโลแล้วก็จุดนี้เราจะไม่เติมน้ำมันนะฮะเราจะขับ ตรงไปออกแล้วตอนนี้ออกเดินทางแล้วก็คือขับขี่ตรงไปเรื่อยๆก็จะเข้ากรุงเทพแล้วมันเหลือระยะทางอีกประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะก็ขับขี่ตรงไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าการขับขี่รถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ในช่วงของบรรยากาศหัวค่ำหรือกลางคืนเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่แบบขับขี่สบายมากนะไม่ร้อนคนไม่ร้อนรถด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยทั้งคนไม่เหนื่อยทั้งรถมากนะแต่ความปวดเมื่อยอาจจะมีบ้างแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> เพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะ ถึงกรุงเทพแล้วฮะย่านนวนครก่อนต้องผ่านนวนครตอนนี้กำลังจะข้ามแยกนะเป็นสะพานยกระดับ วนซ้ายแล้วก็วนขวาลงเข้าสู่นวนครแล้วนะฮะจุดนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มได้นะตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผ่านนวนครไปถึงตรงแถวหน้ารามคำแหงนะก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้ได้ตอนนี้กำลังข้ามสะพานข้ามถนนที่ที่มาจากทางฝั่งสระบุรีโคราชตรงนู้นนะแล้วก็อันนี้ผมกำลังวนขวาลงสู่เขตนวนครแล้วนะก็คือจะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใคร ขึ้นลงเข้าออกกรุงเทพบ่อยๆจุดนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันนั่นแหละฮะ ตอนนี้ก็วิ่งจากนวนครนะมาสู่ถนนแถวย่านสะพานใหม่ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นย่านสะพานใหม่นะช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งใกล้ๆเที่ยงคืนได้นะฮะ ก็บรรยากาศ ย่านสะพานใหม่สนามบินทอฐานอากาศหรือสนามบินดอนเมืองเนี่ยโซนด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะสถานีรถไฟฟ้าก็ยังมีผู้คนใช้บริการช่วงกลางคืนก่อนเที่ยงคืนกันอยู่ นะบรรยากาศรถก็จะโล่งหน่อยเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้เป็นเทศกาลเลยด้วยนะแล้วก็บรรยากาศเริ่มดึกละย่านชานเมืองสะพานใหม่เป็นย่านถือว่าเป็นย่านชานเมืองเนาะเพราะว่า จุดนี้ถ้าเข้าไปในเมืองก็ประมาณสักยี่สิบโลได้นะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เพราะถึงกรุงเทพแล้วนะ สะพานใหม่ก็ขี่มาเรื่อยๆนะก็จะเป็นถนนย่านรามคำแหงตอนนี้ก็ถึงย่านรามคำแหงแถวที่ผมพักอยู่แล้วก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ก็คือสรุปแล้วค่าน้ำมันจาก สุโขทัยมาถึงจุดนี้นะถนนย่านรามคำแหงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะหกร้อยกว่าบาทเพราะว่า รถไม่ติดแล้วมันทำเวลาส่วนอัตรากินน้ำมันต่อลิตรอันนี้ผม กด reset ไปแล้วผมก็ยังไม่ได้ดูไงไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าค่าน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าเจ็ดร้อยประมาณนี้นะฮะบรรยากาศข้างทางที่ ขับขี่ไปขับขี่มาก็ถือว่าบรรยากาศดีเหมือนกันนะ บรรยากาศกลางคืนคนไม่เหนื่อยรถไม่เหนื่อย ตรงขวามือจะเป็นมหาลัยรามคำแหงนะอันนี้ผมจะเข้าซอยที่ผมพักอยู่ บรรยากาศถึงก็ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งได้นะกับระยะทางที่ อ่าจากนครสวรรค์เนี่ยมาถึงที่ผมพักตรงนี้สองร้อยกว่ากิโลนะฮะตอนนี้ ก็บรรยากาศอยู่ที่ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง